อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่น่าสนใจของของแบรนด์ที่ยังโด่งดังในเมืองไทยนะครับ คันนี้คือ Honda City ดูเหมือนจะเป็น Type C Type Z นี่แหละตัวสุดท้ายด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันต้องประมาณปี สองพัน ขึ้นไปนะครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเจ้าของไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรไว้ บอกไว้แค่ว่าเป็นรถบ้านสภาพดีครับ ใช่ผมว่าสไตล์การตกแต่งเขาเนี่ย แต่งแบบให้พอมีความสวยงามนะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ มีอะไรล้อแม็กแต่ไม่ได้โหลดติดซุ้ม แล้วก็สีสันสวดทรงนี่ดูคือให้พอหล่อให้พอภูมิฐาน สีสันดูดีเรียบร้อยนะครับอ่าบอกว่าเป็นแจ้งว่าเป็นรถบ้านก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะดูดิ สะอาดเงา แล้วรุ่นนี้ก็ราคาไม่แพงนะฮะเอ่ออะไรเนี่ยเกียร์ออโต้ด้วยนะเกียร์ออโต้ข้างบนติดกล่องเหมือนกล่อง ดี วี ดี นะแผงแดชบอร์ดเรียกว่าผมมาสภาพรถบ้านแหละครับรถบ้านราคางามๆนะครับรถยังใช้งานได้ใช้ทำงานได้ติดต่องานได้ไม่น่าเกลียดรุ่นนี้เต็มที่ก็เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ก็ดูสภาพเรียบร้อยหมดเลยนะครับทั้งข้างนอกข้างในห้องเครื่องดู ดูดีเลยแหละมี book service นะครับ อืม นี่ครับ รถเขาสะอาดดูดีนะฮะถ้ามองหารถขนาดนี้แล้วราคาราคาน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราดูรูปดูทรวดทรงกันไปพอสมควรก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาเฉลยให้ว่าราคาเท่าไหร่เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกำเงินแค่นี้ได้รถสภาพนี้นะครับกับเศรษฐกิจยุคนี้อย่าเพิ่งไปลงอะไรกันโหดๆหนักๆนะครับผมอ่า เดี๋ยวดู อ่าเดี๋ยวไปดูรูปกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงราคากันผมว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคันนี้นะไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยนะแต่ดูจากรูปที่เห็นเนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่ น่าสนใจ มากๆอันนี้ เขียน Type S แต่อย่าไปเอาอะไรตรงนั้นเลยมันเปลี่ยนกันได้หมดแหละนะครับแต่ดูสภาพแล้วโอเค อ้าวนี่ดูกันรูปสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับสภาพนี้ล้อแม็กออฟทรงกำลังดีรถนี่ก็ดูเหมือนลงมาถ้าจะโหลดอย่างมากก็นิ้วสองนิ้วดีไม่ดีไม่ได้โหลดนะครับเนี่ยใส่ชุดแต่ง เรียกว่าใช้งานไม่ตะกุกตะกักแล้วนะเอาไปดูราคากันครับคันนี้ดูรายละเอียดดิดูดิว่าเขาบอกว่าไงจริงอย่างที่ผมพูดไหมอ่า เออ Honda City Type C ปี สองพันหนึ่ง เห็นไหมครับ ว่ารุ่นนี้มันจะจบแถว สองพันสี่ ผมจำไม่ได้หรือ สองพันสอง เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วครับของบอดี้นี้แล้วก็ เปลี่ยนโฉมนะคันนี้ดูราคาครับผมปั๊บ ห้าหมื่นสี่พัน บาทเป็นไงครับสภาพนี้ ห้าหมื่นสี่พัน บาทบางท่านอาจจะบอกว่าก็เห็นราคานี้ก็มีก็บางทีมันก็ไม่ใช่สภาพนี้นะครับอ่านะคันนี้ถือว่าไม่แพงนะครับสภาพโอเครถ Honda เครื่อง Honda เดิมๆก็ดูแลไม่ยากเย็นเลยนะครับ มองหารถประมาณนี้ไม่ไม่เจ็บกระเป๋าตังค์นะครับก็ติดต่อหาเจ้าของเขาได้เลย ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับทดสอบทดลองดูรถกันด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำ